สวัสดีค่ะป้าเขียวบอนสีวันนี้ ป้าเขียวมาขายอโกนิมานะคะวันนี้มีอโกนิมาหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวลองเลือกชูอ่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวลองลองเลือกชมและ และเอฟกันนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่พาลัมพารวยค่ะ ไซส์แบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มมีสองต้นทุกกระถางค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่ามีอยู่ห้ากระถางนะคะพาล่ำพารวย อ่าถ้า มันจะเป็นสีแบบนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็สีเปิดมานะคะเนี่ยเริ่มเปิดมาแล้วจะออกชมพูนะคะ จะออกชมพูทั้งใบค่ะ ถ้าเขามีอายุ มีอยู่ห้ากระถางนะคะพาล่ำพารวย ราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ ถ้าไม้เป็นฟอร์มป้าเขียวจะขายอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะแล้วก็มีหกสิบบาท ห้าสิบบาทค่ะวันนี้ อ่าแล้วก็มา หกสิบบาทนะคะกระถางนี้ อ่ารวยรายวันค่ะรวยรายวัน ไซส์ต้นเดียวนะคะหกสิบบาท รวยรายวันแล้วก็มาอันนี้ค่ะ เกล็ดมังกรค่ะลักษณะต้นเขานะคะจะเป็นต้นเดียวนะคะ อันนี้ป้าเขียวใส่กระถางเล็กเล็กๆห้านิ้วไว้นะคะ เพื่อจะได้แพ็คส่งง่ายอ่าโคนเขาจะสูงหน่อยค่ะลูกค้าถ้ารับไปก็ ฝังโคนแค่นี้นะคะฝังโคนให้ลึกกระถางใหญ่กว่านี้เปลี่ยนได้เลยค่ะ อ่าลักษณะเกล็ดมังกรนะคะหลังใบเขาจะเป็น เป็นเกล็ดเป็นกระดูกแบบนี้ค่ะเหมือนกระดูกมังกร เกล็ดมังกรลักษณะใบเขาจะสีพื้นเขียวนะคะ ลายลายด่างๆจุดขาวค่ะ อยู่ที่ต้นหกสิบบาทนะคะ มีมีจำนวนอยู่ค่ะ ใครรับเอาไปทำฟอร์มกอได้นะคะนี่ค่ะ หลังใบเขาจะแปลกๆเป็นไม้แปลกๆนะคะเป็นไม้ทรงต้นค่ะ มีกระดูกเหมือนหลังเกล็ดมันเล็ก เหมือนหลังมังกรนะคะกระดูกสันกระดูกเขา อ่าตายแล้วป้าเขียวลืมชื่อต้นนี้ซะละ มีอยู่สามกระถางนะคะ หกสิบบาทค่ะอันนี้หกสิบบาทนะคะรวยรายวัน มีสามกระถางนะคะ อันนี้ยี่สิบกะรัตค่ะยี่สิบกะรัต ยี่สิบกะรัตก็หกสิบบาทนะคะ มีสองกระถางนะคะแล้วก็อันนี้เบชมพูค่ะใบแหลมนะคะ หกสิบบาทค่ะเบชมพู แล้วก็มีกำ อันนี้ มาลัยทอง กำไรกำไรทองค่ะ มีสองกระถางนะคะหกสิบบาท แล้วก็อำนาจเจริญค่ะอำนาจเจริญหกสิบบาทนะคะ อ่า อันนี้ อัญมณีขาวค่ะ อัญมณี ขาวนะคะ ฟอร์ม สองต้นในกระถางนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้ไม้ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็ กวักมหามงคลค่ะ อันนี้ก็ฟอร์มกรนะคะเจ็ดสิบบาท อันนี้สำเภาทองนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ สำเภาทองนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็ เอฟได้นะคะ มีจำนวนอยู่สี่กระถางค่ะ แล้วก็มี boxing ค่ะ บ็อกซิ่งสองกระถางนะคะ รัศมีเงิน กับบัลลังก์เงินนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ ไม้ฟอร์มใหญ่ๆสูงๆนะคะ อันนี้
มาจากไหนเบียร์กระจ๋อง
ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้มาดูราคาห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เก้ากะรัตค่ะ สิริมงคล ห้าสิบบาท แล้วก็ รับเงินรับทองค่ะห้าสิบบาท อันนี้ สยามโกค่ะห้าสิบบาท อันนี้ออร่าแดงนะคะ ห้าสิบบาทลัคกี้ค่ะห้าสิบบาท แสงจันทราห้าสิบบาท อันนี้ เรียกทรัพย์ค่ะห้าสิบบาท เรียกทรัพย์ห้าสิบบาท อันนี้นะคะมันเป็นกระถางสี่นิ้วค่ะ รากเขายังไม่เยอะป้าเขียวก็เลยใส่ ไว้กระถางห้านิ้ว เอ้ยสี่นิ้วค่ะ อันนี้จะไซส์เตี้ยๆนะคะ สั้นๆแบบนี้ อืมเลกาซี่ขาวค่ะ เลกาซี่ขาว อ่ะห้าสิบบาทก็แล้วกันนะคะ แต่ไซส์เขายังประมาณนี้นะคะ ต่ำๆ น่ารักน่ารักค่ะห้าสิบบาท แล้วก็ นี่ อันนี้สีขาวนี่เดี๋ยว ออร่าขาวค่ะห้าสิบบาทนะคะ อ่าแล้วก็มี อันนี้นะคะ อันนี้ก็กระถางห้าสิบบาทค่ะ ทีคลิง ทีคิงนะคะห้าสิบบาทอ่าป้าเขียวฝากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ เก้าสี่ห้า เก้าแปดศูนย์สี่ค่ะ อ่าค่าส่งมาเหมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ แต่ถ้ารับเป็น กระถางเยอะป้าเขียวก็ขอเพิ่มค่าส่งอีกนิดหน่อยนะคะ ตามน้ำหนักตามจริงนะคะ เพราะว่าไม้ป้าเขียวส่งทางกระถาง แล้วก็ไม่ได้ขายแพงมากค่ะ เอาที่ลูกค้ารับกันได้นะคะ วันนี้ป้าเขียวก็มีไม้อโกนิมานำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าก็จะมีไม้ตัวใหม่ออกมาอีกค่ะ วันนี้ป้าเขียวก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกับอโกนิมาสวยๆนะคะ